สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับเข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน NVIDIA เจาะลึกยุทธศาสตร์เร่งเครื่อง AI เต็มกำลัง DeepSeek เปลี่ยนเกม ตลาด Inferencing พุ่ง Sovereign AI กำลังมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในการนำเสนอที่น่าสนใจที่สุดในวงการเทคโนโลยีและการลงทุน AI ล่าสุด นั่นคือบทสนทนาระหว่างคุณเอียนบัก รองประธาน Accelerated Computing ของ NVIDIA และคุณวิเวกอารยาจาก BOA Securities ที่งาน Bank of America Global Technology Conference เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2525 ที่ผ่านมาครับ บทสนทนานี้ไม่ใช่แค่การถามตอบธรรมดาธรรมดาครับ แต่เปรียบเหมือนการเปิดสมองของ NVIDIA ให้เราเห็นว่าพวกเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับโลกของ AI ทั้งฝั่งเทคโนโลยี ธุรกิจ การลงทุน ไปจนถึงยุทธศาสตร์ระดับโลกของบริษัท วันนี้เราจะสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดอย่างละเอียด ให้คุณเข้าใจแบบครบทุกด้าน โดยเฉพาะในฐานะนักลงทุนที่กำลังจับตามอง NVIDIA ตลาด AI และโอกาสในธุรกิจ Inferencing รวมถึง Sovereign AI ที่กำลังจะเป็นเทรนด์ระดับโลกครับ DeepSeek จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในวงการ AI ประเด็นแรกที่น่าสนใจมาก ๆ คือการพูดถึง DeepSeek R1 ที่ถูกยกให้เป็นจุดเปลี่ยนของวงการ AI ที่สำคัญพอๆกับ ChatGPT ของ OpenAI ในปี 2022 เลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้ DeepSeek โดดเด่นยิ่งกว่า คือความสามารถในการให้เหตุผลหรือ reasoning คุณเอียนบักชี้ว่า DeepSeek คือโมเดลประเภทแรกที่เปิดเผยทุกอย่าง ทั้งวิธีการฝึก โมเดล โครงสร้าง และเทคนิคต่างๆ ที่ใช้กับ GPU ของ NVIDIA อย่างละเอียด มันไม่ใช่แค่การเทรน LLM แบบเดิมๆ ครับ แต่เป็นโมเดล reasoning ที่คิดออกเสียงก่อนจะให้คำตอบ และมันจะตรวจสอบคำตอบของตัวเองถึง 2 รอบก่อนแสดงออกมา ผลลัพธ์ที่ได้คือความถูกต้องเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ยกตัวอย่างล่าสุด DeepSeek R1 ที่อัปเดตใหม่ สามารถทำคะแนนในแบบทดสอบ AIME Math จาก 70%ไปถึง 89%โดยแค่ให้เวลาคิดมากขึ้น หรือใช้โทเค็นเพิ่มขึ้นครับ และที่สำคัญคือ DeepSeek ใช้การให้เหตุผลหรือ reasoning ทำให้เกิด Token Explosion จากเดิมแค่ 200 โทเค็นต่อการตอบ 1 ครั้งของ Llama 70B เพิ่มเป็น 2,000 ถึง 2,500 โทเค็นใน DeepSeek ต้นทุนต่อ 1 ล้านโทเค็นอยู่ที่ประมาณ 1 ดอลลาร์ ซึ่งแพงกว่า Llama แต่ก็มี reasoning ที่ดีกว่า ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ความต้องการ Inferencing พุ่งขึ้นหลายเท่า และโครงสร้างแบบ Multi GPU Multi Node Design กลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ GPU versus ASIC ใครเหนือกว่าในโลกของ Inferencing หลายฝ่ายกังวลว่าเมื่อ AI มาถึงเฟส Inferencing ซึ่งต้องใช้compute อย่างมีประสิทธิภาพและต้นทุนต่ำ จะทำให้ NVIDIA เสียเปรียบต่อผู้ผลิต ASIC หรือ Custom Chip ที่ออกแบบมาสำหรับงานเฉพาะ คุณเอียนบักตอบชัดเจนเลยครับว่า NVIDIA ถนัดในสิ่งที่ยาก จุดแข็งของ NVIDIA คือการสร้างแพลตฟอร์มที่ไม่เพียงรองรับงาน Inferencing ที่หลากหลาย แต่ยังสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอด 5 ปีข้างหน้า ในขณะที่ ASIC หรือสตาร์ทอัพเล็กๆ มักปรับตัวไม่ทันในแง่ของ software stack และ Ecosystem ครับ NVIDIA ยังชี้จุดแข็งเพิ่มอีกว่า Blackwell ซึ่งเป็น GPU Generation ล่าสุด มีความสามารถ FP4 สูงถึง 20 petaflop ต่อ GPU เทคโนโลยีอย่าง NVLink GPU Direct RDMA Liquid Cooling และ Multi-Node Design ทำให้สามารถสเกลได้มากกว่าชิปตัวเดียวครับ และที่สำคัญคือจำนวนงาน Inference ในโลกจริง มีความหลากหลายสูงมาก ไม่ใช่แค่โมเดลเดียวที่รันวนไป ในมุมของ Data Center และ Hyperscaler การเลือกใช้ GPU ก็คือการลงทุนเพื่ออนาคตครับ เพราะโมเดล AI เปลี่ยนทุกปี แต่ศูนย์กลางข้อมูลต้องใช้งานต่อเนื่องหลายปี โมเดลขนาดยักษ์ เราอยู่ในยุค 1T หรือ 1 ล้านล้านพารามิเตอร์แล้วครับ คุณเอียนยืนยันว่าโมเดลที่มีพารามิเตอร์ระดับล้านล้านหรือ 1T มีอยู่แล้วในปัจจุบัน แม้ว่าจะยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะก็ตาม และการใช้ Mixture of Expert ทำให้สามารถใช้เพียงส่วนที่จำเป็นของโมเดลในแต่ละคำถามได้ เทคนิคการทำ distillation ก็ได้รับความนิยมสูงครับ คือการลดขนาดโมเดลจาก 1T ให้เหลือเพียง 7B หรือ 70B เพื่อใช้กับแอปพลิเคชันเฉพาะทางเช่น Voice Assistant หรือ Search และในขณะเดียวกันการทำ distillation เองก็เป็นงาน inference ประเภทหนึ่งที่ต้องใช้ GPU มหาศาลเลยล่ะครับ Sovereign AI รัฐบาลทั่วโลกกำลังสร้าง AI Factory ของตัวเอง NVIDIA เห็นความต้องการ AI Factory ระดับชาติ หรือ Sovereign AI เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ญี่ปุ่น เยอรมนี สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา เป้าหมายของ Sovereign AI คือ การเก็บข้อมูลและการประมวลผลไว้ในประเทศ การเร่งการพัฒนาอุตสาหกรรมเฉพาะ เช่น การผลิต รถยนต์ เภสัชกรรม และใช้ AI ผสานกับ Supercomputing เพื่อเร่งการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ NVIDIA ยืนยันว่าปัจจุบันมี AI Factory กว่า 100 แห่งที่กำลังสร้างอยู่ทั่วโลก โดยใช้ GPU อย่าง Blackwell และ Hopper ครับ การเติบโตของตลาด AI อะไรคือปัจจัยจำกัด แม้การเติบโตจะน่าทึ่งครับ แต่คุณเอียนก็ยอมรับว่ามีความท้าทายอยู่บ้าง เช่น พลังงานต้องการเมกะวัตต์และกิกะวัตต์เพิ่มขึ้นมหาศาล ความเร็วในการ deploy โมเดลที่มีคุณค่าเชิงธุรกิจ และความสามารถขององค์กรต่างๆ ในการนำ AI ไปใช้จริงครับ
แต่ข้อดีคือทุกปี NVIDIA จะออกสถาปัตยกรรมใหม่เรื่อยๆ ครับทำให้ลูกค้าสามารถปรับตัวตามได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องวางแผนล่วงหน้านานถึง 3 ปีเหมือนในอดีตครับ การ monetize ซอฟต์แวร์ของ NVIDIA แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดการทำเงินจากซอฟต์แวร์อย่างชัดเจนในเวทีนี้ แต่คุณเอียนระบุว่า NVIDIA เสนอโมเดลพร้อมใช้งานภายใต้ชื่อ Nemotron ให้กับลูกค้า Enterprise Lepton เป็นซอฟต์แวร์สำหรับบริหารจัดการ Data Center โดยเฉพาะ GPU as a Service และ Enterprise Support ของ CUDA Dynamo และ Library อื่น ๆ ก็มีลูกค้าที่พร้อมจ่ายเพื่อการสนับสนุนโดยตรงจาก NVIDIA ครับ Bottom line NVIDIA ไม่ใช่แค่บริษัทผลิต GPU แต่คือ Platform Company ที่อยู่ใจกลางระบบ AI ระดับโลกอย่างแท้จริง DeepSeek เป็นตัวเร่งที่ทำให้ตลาด Inferencing เติบโตแบบก้าวกระโดด พร้อมเปิดโอกาสให้ GPU อย่าง Blackwell เติบโตแบบไม่มีที่สิ้นสุด คู่แข่งอย่าง ASIC และสตาร์ทอัพอาจมีจุดเด่นเฉพาะทาง แต่ไม่สามารถทดแทน NVIDIA ได้ในแง่ของความยืดหยุ่น การสเกล และการรองรับโมเดลใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่องครับ Sovereign AI เป็นตลาดใหม่ที่ใหญ่และสำคัญมากครับ โดยรัฐบาลทั่วโลกมอง AI เป็นสินทรัพย์ยุทธศาสตร์ของประเทศตัวเอง ในระยะยาวการเติบโตของ NVIDIA จะมาจากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็น Inferencing Sovereign AI การสร้างโมเดลขนาดยักษ์ และซอฟต์แวร์ Monetization นักลงทุนควรจับตาทุกเส้นทางนี้อย่างใกล้ชิดครับ เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดการเติบโตของ NVIDIA ในอีกหลายปีข้างหน้าครับ ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐ DB แบบนี้ได้ตลอดทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ